เฮ้ย ฮัลโหล อ้ำ อ้ำอ้ำ น้ำเหรอคะ มีข้าวต้มอ่ะเดมี่ตักกินอ่ะเดมี่กิน อ้ำคำใหญ่ไป
โอ้ยเยอะไปเยอะไปเยอะไป อ่ะเอาใส่ปาก
อ้ำ
อืม
<laughs> อ่ะอ้ำอ้ำ
ช้าช้าหน่อยช้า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 ๆหน่อย
อ้ำอ้ำ เป่าด้วยเดมี่เป่าด้วยร้อนร้อนเป่า
ไข่ดาวใบหนึ่งค่ะ
อ่ะเป่าด้วย <laughs> เป่าด้วย อืม เก่งจังเลย อ่ะปลาหนึ่งคำ อ่ะ เคี้ยวเคี้ยวก่อนเคี้ยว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  เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว เคี้ยว
เสียงโทรศัพท์พี่จีพี่ลิ้นจี จ้า
โทรศัพท์ดังอ่ะเป่าก่อนเป่าก่อนข้าวต้มมันร้อนเป่าเป่าเป่าอีก เป่าโอเคอ้ำอ้ำ <laughs> มีการเป่าด้วยนะ อร่อยไหมคะเดมี่อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อย อ่ะเป่าก่อนเป่าก่อนเป่าเป่าก่อนเป่าก่อนมันร้อนมันร้อน
จ้า นั่นมันอยู่ใต้นี้
จับอ่ะอ่ะมามิเช็ดปากก่อนเช็ดไม่กินกระดาษทิชชู่ โอเค
มันไม่เอา
อ่ะ
ค่ะ
อ่ะเป่าก่อน <laughs> อร่อย
มันโดนหนูใช่ไหม
มันหยดใส่เดมี่ใช่ไหมคะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยงานโฉ
อ้าวเดมี่ ปลามันว่ายน้ำมาอีกแล้ว ยุ่ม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  ปลามันดำน้ำยุ่ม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  ยุ่ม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 
อืม
อ้ำ
อืม
อ้ำอ้ำอ้ำ
เอาใส่ปาก
มือช่วยประคองมือ
อ้ำ อ้ำอ้ำอ่ะให้เขาลองดูอ่ะอ่ะเขาอยากตักเองอยากตักเอง อ่ะตักเองอ่ะตัก
เอาเขี่ยตัวนี้ลงด้วยเขี่ยลงด้วยเขี่ยลงอืม
อ่า เดี๋ยวมีตักเดี๋ยวมีตัก
เดี๋ยวมันจะมันจะกระเด็นไงคะ
อ่าอ่าโอเคให้เขาทำให้เขาทำอ่าเดี๋ยวมีตัก อืมเป่าด้วยเป่าด้วยเดี๋ยวมีเป่าเป่าก่อน
เยอะไปไหม เป่าเพียง
เป่านี่เป่าก่อนเลยอ่ะเป่าเป่าเป่าวู้แล้วก็กิน เก่งมาก เก่งมาก <laughs> อะเดมี่กัดปลาชิ้นปลาหนึ่งอ่ะกัดกัดอืมโอเค เคี้ยวเคี้ยว เคี้ยวเคี้ยวหมดแล้วเหรออ่ะกินหน่อย อื
ใครอ่ะใครอะคะ
มเคี้ยวเคี้ยว
ใครคะ
อืมเคี้ยวเคี้ยว อ่ะตักแล้วเดมี่ต้องเป่าก่อนนะอ่ะตักขึ้นมาแล้วเดมี่เอาเป่า เป่าเป่า ตักคำใหญ่หน่อยอ่ะอ่ะเป่าเป่าเป่า
มันไม่ร้อนแล้วแบบนี้ เขาไม่เป่า
ไม่เป่าเหรอ เขาเป่าอยู่นะ
กินแข่งกับยายเลย
อืม เอาละค่ะวันนี้ยายกินปลาหมดแล้วนะคะเราจะมาไลฟ์เท่านี้เพราะไม่มีปลาให้เดมี่กินแล้วยายกินหมดแล้วนะคะ <laughs> เดมี่บอก bye bye bye
ยิ้มหวานหวานด้วย
bye bye
จุ๊บด้วยจุ๊บ
ทำตาหวานหวานด้วย
โอ้จุ๊บ bye bye
อืมแล้วตาหวานได้ยัง
ยิ้มหวานด้วย
ตาปิ๊งปิ๊งตาปิ๊งปิ๊งทำไงโอ้
ตาปิ๊งปิ๊งเอาเอา
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวอ้วน
<laughs> อ่ะ bye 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 ปิ๊งปิ๊ง ปิ๊งปิ๊ง
ทำตาปิ๊งปิ๊ง
<laughs>